โอ้โหนี่แหละครับทั้งสองท่านและคุณผู้ชมครับสวยงามมากประเพณีที่สืบสานกันมานานนะ
ค่ะ ค่ะ
ใช
ครับแล้วก็ใครอยากที่ไปชื่นชมประเพณีนี้ได้นะครับก็ไปตั้งแต่วันที่
่
19 คือจัดแล้ว
เมื่อวาน
19 เมื่อวานจนถึงวันที่ 21 กุมภาพันธ์คือก่อนวันมาฆบูชาคือ
ก็คือวันพรุ่งนี้ ใช
ค่ะ
วันพรุ่ง่นี้นะครับเขาบอกว่าดอกมณฑาทิพย์เนี่ยถือว่าเป็นดอกไม้สวรรค์
หมกมณฑารส
ดอกมณฑารสเป็นดอกไม้ทิพย์บนสวงสวรรค์
ค่ะ
เวลาที่จะร่วงหล่นหรือว่าเวลาที่จะบานเนี่ย
ค่ะ
จะมีเหตุการณ์ที่สำคัญเกิดขึ้นทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อครั้งที่พระองค์ปรินิพพานนะครับดอกมณฑารสเนี่ยก็จะร่วงหล่น
ค่ะ
เสมือนว่าความเศร้าโศกเสียใจ
ค่ะ
แล้วก็ทางเทวดานางฟ้าก็จะเก็บดอกมณฑารสเนี่ยนะครับมาถวายนะเป็นพุทธบูชาต่อไปดังนั้นก็เลย
ค่ะ
มนุษย์โลกก็เลยบอกว่าข้าวตอกเนี่ยลักษณะคล้ายดอกมณฑารส
ค่ะ ขาวๆ
ขาวๆบริสุทธิ์แบบนี้แล้วก็มาจัดทำเป็นพวงที่สวยงาม
ค่ะ ในกรุงเทพดิฉันก็เห็นนะคุณอยู่ที่หอพุทธทาส
ครับ อ่าฮะ
ภิกขุที่แถวแถวสวนรถไฟเอามาร้อยเป็นพวงแบบนี้สวยเหมือนกัน
อ๋อ มีจัดแสดงให้ดู
มีแต่แสดงโอ้สวยงามมาก
ค่ะ
ครับ
ทีนี้พูดถึงเรื่องที่เที่ยวแบบนี้วันมาฆบูชาบอกกับคนกรุงหน่อยละกันค่ะเพราะว่ามีเส้นทางเดินรถไหว้พระ 9 วัดในวันมาฆบูชาแล้วก็เดินทางร่วมไปกับขสมก.
ครับ อ่าฮะ ครับ
ฟรีนะคะคุณผู้ชมโดยจะเริ่มที่อู่หมอชิด2ไปถึงวัดสระเกศราชวรมหาวิหารนั่นเองค่ะ
ครับ
ค่ะ
ใครที่สนใจคุณผู้ชมบอกว่าอยากจะไปเดินสายร่วมทำบุญ9วัดเนี่ยนะคะก็ติดต่อสอบถามได้ที่
อ่าฮะ มีเบอร์ให้นี่นะ
call center 1348 ค่ะโทรได้ตั้งแต่ตี
ครับ
5จนถึง4ทุ่มเลยนะ
เพราะรถเมล์เขาจะมีป้ายเฉพาะนะ
ค่ะ
ใช่
บอกว่าไหว้พระเก้าวัดในวันรถเมล์ฟรี
ใช่
เฉพาะในช่วงมาฆบูชานะครับ
ใช่ค่ะรอบเกาะรัตนโกสินทร์แบบนี้ล่ะค่ะ
ครับ
ค่ะแต่ว่าการที่เราจะไปเที่ยวได้เนี่ยเราก็ต้องมีเงินในกระเป๋าเยอะหน่อย
แน่นอน
ก็ต้องเริ่มจากการออมจากการลงทุนในวันนี้
ครับ
ต้องถามแบบนี้นะคะว่ากว่าจะไปถึงอนาคตที่มั่นคงเส้นทางของคุณมั่นคงหรือยังค่ะ ถ้าอย่างนะคะเลือกลงทุนกับ Golden Venture REIT Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ Golden Venture ค่ะลงทุนในสิทธิการเช่าสำนักงานเกรด A ใจกลางเมืองได้แก่ Park Venture ติด BTS เพลินจิตไม่รวมส่วนโรงแรมและสาทรสแควร์ที่ติด BTS ช่องนนทรีนะคะร่วมเดินทางไปด้วยกันกับ Golden Venture REIT เพราะที่สุดของอนาคตไม่ใช่แค่สร้างแต่คือการเดินร่วมทางไปด้วยกันนะคะคุณผู้ชมศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.gvreit.com ค่ะการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนกองทรัสต์อยู่ระหว่างการพิจารณาจัดตั้งจากสำนักงานกลต.ซึ่งยังไม่มีผลบังคับใช้ค่ะ
ครับ
ส่วนช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อไปกันที่สวนสัตว์เชียงใหม่ที่สำคัญไม่ได้เที่ยวอย่างเดียวคุณที่คุณเห็นเนี่ยแหละค่ะเรามาช่วยกันตั้งชื่อเจ้าเก้งเผือกตัวที่ 5แหม
โอ้ ครับ ขาวจั๊วะเลย
กิจกรรมนี้เนี่ยนะคะมีทั้งเงินรางวัลแล้วก็บัตรเข้าสวนสัตว์เชียงใหม่ฟรีเพราะฉะนั้นช่วงนี้คิดชื่อไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราลองมาดูซิว่าจะตั้งชื่อเจ้าเก้งเผือกน้อยว่ายังไง
ครับ ครับ
ค่ะ